สวัสดีค่ะ Ern And Yhing ค่ะ การเดินทางรอบโลกของเรา อี พี นี้ เราจะนั่งรถไฟจากหลวงพระบางประเทศลาว ข้ามชายแดนไปที่คุนหมิงประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศที่สองของเราค่ะ
เราจะมารีวิววิธีการซื้อตั๋วรถไฟความเร็วสูงลาวจีน และพาไปดูที่นั่งชั้นหนึ่งว่าคุ้มค่ากับราคาไหม รวมถึง step ในการข้ามชายแดนลาวจีนนะครับว่าเราจะต้องผ่านตมกี่ขั้นตอน และต้องขึ้นลงรถไฟกี่รอบกันแน่กว่าจะถึงประเทศจีน ถ้าพร้อมแล้วเราไปขึ้นรถไฟไปประเทศจีนกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปขึ้นรถไฟจากหลวงพระบางไปคุนหมิงกันนะครับ ตอนนี้แปดโมงเช้า ทั้งวันมีอยู่รอบเดียวนะ ถ้าพลาดรอบนี้ไปก็คือรอพรุ่งนี้ ส่วนของรถไฟเนี่ยจริงๆมาก่อนเวลาแค่สักสี่สิบนาทีก็พอละ ไปครับไปดูอันนี้เราซื้อเป็นรถไฟชั้นหนึ่ง แต่ราคาก็แพงขึ้นประมาณเยอะอยู่นะ แต่ที่นี่
ประมาณเจ็ดแสนกีบ
ที่นี่ first class ไม่ใช่แพงสุดนะ ต้องเป็น business class นั่งประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เลย นั่งดีๆหน่อยพักร่าง ก็อาจจะต้องไปเจอ กลิ่นบุหรี่ที่จีน นี่ครับ สถานีหลวงพระบาง ไปเข้าข้างในดีกว่า การซื้อตั๋วรถไฟความเร็วสูงลาวจีนเนี่ยทำได้หลายวิธีนะครับ โดยวิธีแรกเนี่ยคือการซื้อผ่านแอป แอล ซี อาร์ ซึ่งตัวแอปเนี่ยใช้งานค่อนข้างง่าย เข้าไปเนี่ยก็ลงทะเบียนนะครับ แล้วเราก็เลือกสถานีต้นทางปลายทาง เลือกวันที่นะครับ กดไปปุ๊บเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าเราจะมีที่นั่งชั้น หนึ่ง และชั้น สอง นะครับ บางครั้งเนี่ยก็จะมี business class ด้วย อย่างของเราเนี่ยเป็นหลวงพระบางไปคุนหมิง first class เนี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านกีบนะครับ ก็ประมาณ สองพันแปดร้อย บาท ส่วน second class เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านกีบนะครับ ก็ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อันนี้เนี่ยของผมเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีนี้นะครับ ตัดวีซ่าไม่ผ่านนะครับ แต่เข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยก็ทำได้นะครับ ก็เป็นวิธีที่สะดวกเลย
วิธีที่สองคือไปซื้อตั๋วที่สถานีรถไฟ สามารถเข้าไปซื้อได้ทุกสถานีเลย แต่ถ้าสถานีเวียงจันทร์อาจจะคนเยอะหน่อยควรเผื่อเวลาด้วย ส่วนพวกเราซื้อที่สถานีวังเวียง ไม่ค่อยมีคนเข้าไปซื้อได้เลย ข้อควรระวังอีกอย่างก็คือเขาไม่รับบัตรเครดิตนะคะ ต้องเตรียมเงินมาให้พอ และบางสถานีก็ไม่มี เอ ที เอ็ม ด้วย
วิธีสุดท้ายนะครับก็คือไปซื้อกับ agent นะครับซึ่ง agent ในที่นี้ก็อาจจะเป็นตามเว็บไซต์ หรือว่าถ้าเกิดว่าตัวเราอยู่ที่ลาวแล้วเนี่ย agent ในที่นี้เนี่ยก็คือสามารถเป็นร้านโชห่วย หรือเป็นร้านขายทัวร์ที่เขารับไปซื้อตั๋วให้นะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็อย่าลืมด้วยนะครับว่ามันราคาก็จะแพงกว่าราคาปกตินิดนึง กำลังรอรถไฟจากหลวงพระบางไปคุนหมิง ก็คนจีนล้วนโฉมหน้า คนไม่แต่งหน้ามาเจ็ดวัน ลาวเป็นไงบ้าง
ร้อน เหงื่อ ให้พกเสื้อแขนกุดมาเยอะๆ
ทำไมอ่ะ
ร้อน <laughs> หรือไม่มีอะไรนอกจากคำว่าร้อนเลยใช่ปะ ดีค่ะ สวยงามตระการตา
ยอด
<laughs>
รีวิวระดับสิบดาว
อะไรตระการตาอ๋อไม่รู้นะ <laughs> ขอเป็นแบบถามคำตอบคำได้ปะ
ใกล้เวลาที่จะ bye bye กับน้องลาวแล้วครับ มาครับน้องรถไฟ รีวิวรถไฟชั้นหนึ่งครับ ก็ที่นั่งกว้างขวางดีนะจากสามสองเป็นสองสองนะครับก็เนี่ยเป็นครับแล้วก็วิวสวยเลยเราซื้อมาเพราะวิวใช่ไหมหญิงแล้ววิวอยู่ไหนท่าดา เชีย คือแม่งนั่ง
ตะโกนเข้ามาเลยค่ะตอนนี้
ตะโกนเข้ามาไอ้ กูต้องนั่งไปเจ็ดชั่วโมงแบบไม่มีวิว นี่โหตรงอื่นเขาวิวสวยงามพอมาถึงกูที่นั่งสุดท้าย สวัสดีครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะจองรถไฟอย่าจองที่นั่งที่หนึ่ง first impression ก็แย่แล้ว อันนี้วิวที่มีหนึ่งเดียวของเรา ก็ถูก ปิดม่านลงไปเรียบร้อยแล้ว รถไฟชั้นหนึ่งอันนี้ก็โอเคนะก็มีมีปลั๊กตรงนี้ เนี่ยมีปลั๊กตรงนี้ นะครับแล้วก็มี ที่ยกแขนขึ้นมาแบบนี้เปิดแล้วก็ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาได้ใครจะ นั่งทำงานหรืออะไรก็ได้แต่ไม่มี Wi-Fi นะหรือมีวะแต่ไม่รู้มีแต่ภาษาจีน คนข้างๆก็กลชิลไปแล้ว เก้าอี้ก็ใหญ่กว่านั่งก็ สบายพอๆกันจริงๆถ้าใครมาแบบได้นั่งติดกันอยู่แล้วแบบเป็นสองคนจองชั้นสองก็พอนะเอาจริงๆว่าไม่ต่างกันมาก
อันนี้ก็จะเงียบกว่า
มีความซีวิไลซ์ขึ้นนิดนึง และไอ้หมอนนี่แม่งอะไรมันแบบ ขัดใจมากเลยว่ะเออมันเนี่ยมันมันมันเอาออกไม่ได้ด้วยเว้ยคือมัน เนี่ยมันเย็บติดเลยอะแล้วก็แบบแม่งปรับระดับอะไรก็ไม่ได้แล้วมันก็ระดับมันไม่พอดีหัวมันนอนแล้วมันแบบ มันไม่สบายอะถ้าจะมีขัดใจนะมีขัดใจไอ้ไอ้หมอนบ้าเนี่ย ใช่แล้วก็เตรียมพูดภาษาจีนไว้ด้วยรัวๆเนี่ยเขาจะหยุดนาน
大家把所有行李带下去哈，然后如果要用卫生间、要用餐的，要在候车室解决一下，因为等一下上来之后垃圾桶用不了，
เขาจะหยุด ใครรู้ว่าแปลให้ผมด้วยว่าเขาพูดว่าไง
卫生间也不能用啦，之后才能用，
ตามนั้น
所以就要在。
ก็นั่นแหละครับจบการรีวิว เรามาถึงสถานีสุดท้ายของลาวแล้วนะครับก็คือสถานีบ่อเต็น แล้วเราก็ต้องเอาของลงมานะครับเพื่อไปเข้าตม.ตรงนู้น นะครับแล้วเดี๋ยวสถานีเนี่ยเขาจะหยุด ประมาณห้าสิบสองนาทีนะครับเพื่อให้ทุกคนมีเวลาผ่านตม.กันครบให้หมดก็จะลำบากขนขึ้นขนลงนิดนึงนะครับเหมือนเมื่อกี้รถไฟก็มีปัญหากับหมอนอย่างเดียวนอกนั้นโอเคหมด จริงๆจากหลวงพระบางมาแค่สองชั่วโมงเองนะตรงนี้แล้วก็จริงๆส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาอยู่บนรถไฟที่จะไปในส่วนของจีนมากกว่านะ ชาวจีนต้องเป็นนักสู้ กำลังเข้าสู่ประเทศบ้านเกิดของคุณหญิง
บ้านเกิดอะไรล่ะ
เราลงมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปปุ๊บก็ต้องขึ้นรถไฟอีกรอบหนึ่งข้ามไปฝั่งจีนแล้วก็ลงมาอีกรอบหนึ่งเพื่อเข้าตมจีนแล้วก็ขนขึ้นรถไปอีกรอบหนึ่งครับรถไฟก็สะดวกนะแต่ว่าก็จะมีแบบต้องขึ้นขึ้นขึ้นลงกี่รอบวะเนี่ย สี่รอบแล้วก็มันก็ต้องผ่านแบบ security check แบบสนามบินเลยจริงจังกลับมาขึ้นรถไฟคันเดิมนะครับ ผ่านตมแล้วเรียบร้อย แล้วก็เขาให้เวลาทั้งหมด ห้าสิบสอง นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่เชิงว่าต้องรีบมากนะแต่
ให้เวลามา ห้าสิบสอง นาทีเราใช้ไป สี่สิบ นาที
สี่สิบ นาที วันนี้ก็คนเยอะก็ต่อคิวก็ช้าแต่ก็ยังก็ยังทันนะก็เหลือเวลาสิบนาที ข้างหลังเราก็เหลือคิวอีกนิดหน่อย
จริงแล้วก็นั่ง
ตอนลงก็รีบนะ แต่ว่าไม่ผมว่าไม่ต้องรีบมากอะชิวๆได้อยู่ เนี่ยเขายังดูดบุหรี่กันปุยๆอยู่นะเดี๋ยวเราก็มาขึ้นรถไฟคันเดิมที่เดิมเมื่อกี้ถามเขาเราว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดคนติดอยู่ที่ตมแล้วแบบวิ่งมาไม่ทันนี่ทำไงเขาบอกเอ้ยเดี๋ยวเขาจะมีแบบเป่าแตรว่าแบบไปให้รีบวิ่งมา แต่ว่าถ้าถ้าไม่ทันจริงๆเขาก็จะให้ขึ้นรถ แล้วก็ไปเจอกันที่ตรงฝั่งข้ามจีนอีกทีนึงเพราะเนี่ยเดี๋ยวนั่งรถไปนิดเดียวสิบนาทีแล้วเดี๋ยวต้องลงอีกรอบนึงก็ก็คือตรงนี้ถ้าถ้าไม่ทันจริงๆเนี่ยเขาก็จะจับขึ้นรถแล้วก็ไปเจอที่ตมจีนเลย แต่ว่าก็น่าจะทันนะเนี่ยเขาไล่นับคนกันอยู่ลงรถไฟมาอีกรอบแล้วครับ รอบนี้เตรียมเข้าตมจีน นั่งมานิดเดียวสิบนาที ถึงแล้วลงรถไฟรอบที่สอง รอบนี้เขาก็ให้เวลาเท่าเดิมนะครับห้าสิบสองนาที แต่รอบนี้น่าจะเร็วนะ เพราะว่าเป็นเข้าจีนแล้วคนส่วนใหญ่เป็นคนจีนใช่ป่ะมันก็น่าจะแบบฟึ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 บป่ะ
เขาอะคือ
เขาอะฟึบฟึบแต่ว่าก็คือก็จะแบบเราก็จะแบบไม่ต้องต่อคิวนาน คิดว่านะ คิดว่าอย่างนั้น เดี๋ยวไปดู
แถวเดียวกัน
โอเคครับ เราผ่านตมจีนมาแล้วครับ Welcome to China นะ ตมจีนก็ ตีนจะบอกตมตีนตมจีนทุยถามโหดอยู่นะเอาจริงถามละเอียดมากว่าแบบ พักกี่วันอยู่กี่วันจองที่พักหรือยังแล้วไอ้ปั๊มนี้ของประเทศอะไรปั๊มนี้ไปมาเมื่อไร แม่งมีปั๊มอันหนึ่งที่เป็นแบบตราอะไรไม่รู้เว้ยที่มันอยู่หลังสุดของพาสปอร์ตสมัยโควิดอะปั๊มว่าเหมือนแบบของกระทรวงสาธารณสุขว่าแบบเอ้ยโอเคแล้วแม่งก็ถามฉันไว้ว่า
หญิงไงได้ยิน
แล้วนี่แล้วนี่ปั๊มอะไรฉันก็บอกว่าปั๊มว่าอ๋อสมัยโควิดว่า no โควิดอะไรแม่งก็ทำหน้างงๆปั๊มเหี้ยอะไรมันอยู่หน้าสุดท้ายของพาสปอร์ต
เพราะว่าเขาจะปั๊มหน้าสุดท้าย
หรอ
ภายในเขาปั๊มหน้าสุดท้ายนะของหญิงเขาปั๊มหน้าสุดท้าย
เออไม่ไม่นะสุดท้าย เออ
หญิงก็เลยแบบ last page
<laughs> ก็โอเคครับก็เดี๋ยวเข้าจีนละจริงๆลงแรกที่เป็นตมขาของลาวอ่ะก็เหมือนต้องรีบๆนิดนึงแต่ฝั่งเข้าจีนเนี่ยพอคนจีนเยอะมันก็มันก็เร็วละ ชิลอยู่ ยังไงหญิงโดนถามอะไรบ้างปะ
เขาพูดภาษาจีนใส่หญิงก่อนเลยค่ะ
<laughs> หญิงโดนโคจีนเทคเขาเห็นมาด้วยกันนะเห็นพาสปอร์ตไทยด้วย
เออ
เออเขาพูดอังกฤษใส่ฉันนะแต่พูดจีนใส่เธอ
ไปชิมว่า
คนมันเป็นดาว คนจีนแม่งเยอะจริง
จริง
แต่คนชอบคนจีนนะมันแบบสู้ดีแบบเหมือนแบบ พอให้ไปปุ๊บแม่งไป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  แบบโอเคขึ้นรถไฟ อีกครั้ง ขึ้นรอบที่ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ละกูขึ้นอีกแล้ว กลับมานั่งที่เดิมของเรา กูงงมากขึ้นลง ขึ้นลงจนมึนหลังกูดอกหมดแล้วเนี่ย เรารู้ว่าเรามาถึงจีนเพราะว่าพอเข้าอุโมงค์แล้ว ยังมีสัญญาณมือถือ สี่จี อยู่ไหนโชว์สิ ทาดา เพราะว่าที่ลาวเนี่ย มุดอุโมงค์ปุ๊บจบ วิวก็ไม่มีมือถือก็ไม่มี สมกับเป็น ที่จีน แต่ตอนนี้มีปัญหาก็คือหิว เราลืม ไม่ได้เตรียมอาหารมาแต่จริงๆมันน่าจะซื้อมาม่าได้ ตอนนี้สองโมงนะครับยังไม่ได้กินข้าวก็คิดว่าตอนแรกเขาจะเข็นรถเข็นมาแบบของที่ลาวนะครับแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับ ที่นี่ล้ำกว่านั้น ตอนแรกก็แบบเฮ้ยเหี้ยทำไมทุกคนมันเอาข้าวมาจากกินจากไหนกันวะแบบเคยดูรีวิวว่ามันมีตู้เสบียงอะไรอย่างงี้ใช่สั่งอาหารแล้วเราก็เดิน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 ไปแต่ทุกคนแม่งก็พูดภาษาจีนหมดแล้วก็ใช้แอปสั่งกันด้วยเราก็แบบไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้อะ คุยไม่รู้เรื่องอะก็เลยกลับมานั่งที่ นี่กำลัง สั่งอาหารอยู่นะ ใช้ WeChat สแกนเฮ้ยมันดูยากเนอะ สำเร็จไหม เก้าสิบเก้าหยวนห้าร้อยบาท ชิบหายละ ชื่อเวนเดอร์ก็แต่ number คือต้องใช้เบอร์จีนเงี้ยเหรอ ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนเพื่อนต่าง ทีเนี้ยจ่ายตังค์แล้วสั่งแล้วได้จริงป่ะคือโอเคแต่ตอนนี้อาหารยังไม่มา มาลุ้นกัน สำเร็จแล้วครับทุกคน เราได้กินข้าวแล้ว อะไรไม่รู้ว่าเห็นชิคเก้นบุ๊กกูกดเลย เหยียบเลย ถึงคุณหมิงแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงวะเนี่ย หกโมง สามสิบตรงเวลาเป๊ะ น้องเขียวพาเรามา พอได้เดินไปดูตรงรถไฟชั้นสองก็รู้สึก appreciate นะว่าชั้นหนึ่งนี่มันแบบ เออกินข้าวก็กินง่าย แล้วก็ไม่เหม็นอะไรเงี้ย คือคนก็จะแบบก็จะโอเคหน่อย สถานีคุณหมิงครับ ทุกอย่างที่จีนเขาบอกจะใหญ่หมด ไอ้เหี้ยสถานีแม่งใหญ่จริง อันนี้คือ South South คุนหมิง Rail นะครับนี่ จริงๆ อันนี้ถือว่าเดินทางไม่นานนะแล้วก็ไม่ไม่เหนื่อยด้วย
ใช่
เพราะว่าทั้งหมดจริง ๆ มันคือจากหลวงพระบางเรามาเนี่ยเจ็ดชั่วโมงใช่ปะถ้ามาจากเวียงจันทร์ก็
เก้า
เก้าแต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีเวลาที่เราต้องแบบเข้าตมฝั่งลาวกับฝั่งจีนนะสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นเดินทางจริงๆก็ไม่เยอะ ไม่ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยมากเหมือนนั่งเครื่องบินแบบหกเจ็ดชั่วโมงนะก็คือแบบลงมาก็ fresh เอาจริงๆคืนนี้ก็คือไปลุยต่อได้อยู่นะ แต่ก็พัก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  พักพัก ก็เดี๋ยวมาที่จีนนี่คงได้นั่งรถไฟกันรัวๆ โอเค let's go.